น็อตตัวนี้ไขไม่ออกนะครับไขไม่ออกนะฮะนี่นะครับหัวจะเสียแล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการกันว่าเราจะออกได้ยังไงครับ เดี๋ยวเราก็จะตีสกัดนะฮะนี่อยู่ ถ้าน็อตสำหรับน็อตตัวนี้นะครับถ้ามันอยู่กับตัวอย่างเงี้ยจะถอดง่ายนะฮะ ถอดง่ายกว่าเรารื้อออกมานะครับเรารื้อออกมาแล้วจะถอดยากนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับนี่นะฮะ ขันออกมันมาทางนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวขันออกมาทางนี้ไหมครับเราก็ตีสกัดมาทางนี้เลยนะฮะตีสกัดลงล่างมาเลยนะครับนี่ ดูนะครับ ตีสกัด ครั้งหนึ่งให้เป็นรอยก่อนนะฮะครั้งหนึ่งให้เป็นรอยก่อน นี่ครับมาเป็นรอยแล้วเป็นรอยหน่อยนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็ตีเยื้องมาทางซ้ายนะฮะเยื้องมาทางออกนี่ นะฮะ ออกแล้วนะเนี่ยมันออกแล้วนะครับนี่ออกแล้วนะนี่ขยับไปหน่อยแล้วไหมขยับไปหน่อยแล้วนะครับ นี่ฮะออกแล้ว ก็ถ้าน็อตตัวนี้นะครับถ้าอยู่กับอันนี้จะง่ายนะฮะ น็อตตัวนี้หัวมันจะ slope น็อตตัวนี้หัวมันจะ slope นะครับใครบอกเอาคีมล็อกจับผมไม่รู้ว่าจับท่าไหนนะ slope นี่ครับ สกัดทีเดียวหลุดเลย